เอาละครับติดตามชมกันต่อนะครับมาถึงคู่ที่2ของรายการนะครับเป็นการพบกันนะครับระหว่างทุ่งกวาวเอฟซีกับโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคมทีม A นะครับ ไม่รอช้าเราลุยกันเลยนะครับสำหรับรายชื่อผู้เล่นของทุ่งกวาวเอฟซีนะครับจะมีผู้เล่นดังต่อไปนี้ครับเบอร์1น้องเติ้ลครับเบอร์2หมีภูเบอร์7ไททันเบอร์9ออตันเบอร์10น้องหมอกเบอร์11น้องฟอร์ด เบอร์16น้องน็อตนะครับ19น้อง9 24น้องเปอร์26น้อง9 55ไอคุณนะครับแล้วก็เบอร์88น้องคิวนะครับส่วนทางฝั่งของโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคมนะครับจะมีผู้เล่นดังต่อไปนี้ครับเบอร์6สกายครับเบอร์7น้องอาร์ตเบอร์9น้องคิวเบอร์11น้องพีนะครับ แล้วก็เบอร์25น้องมงครับ17นัสลุน22น้องกายเบอร์4น้องชายเบอร์19ซีแพค31ลีโอ24น้องฟุกเบอร์2น้องคิวเบอร์15น้องคิว32น้องไทยแล้วก็เบอร์3น้องหนุ่นนะครับ เอาละครับตอนนี้พร้อมแล้วครับกับคู่ที่2ของรายการนะครับ ท่าข้ามแพร่เป็นเสื้อสีเหลืองนะครับบุกจากซ้ายไปขวาในขณะที่ทุ่งกวาวขวาไปซ้ายนะครับทุ่งกวาวนี่จะเป็นเสื้อขาวแถบดำนะครับขณะที่ท่าข้ามแพร่นี่เสื้อเหลืองนะครับเสื้อสีเหลืองครับ ไปต่อครับ นี่ครับ ทุ่งกวาวครับ เอาอย่างไรดีครับเอางัดกันไปครับ ทุ่งกวาวนี่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะน่าจะแรกๆเลยนะสำหรับทุ่งกวาวนะครับ แตกเข้าไปครับจังหวะนี้ มาที่น้องคิวครับคิวเบอร์9นะครับคิวมี3คนเลยนะครับ นี่ครับ ส่งบอลมาเอาไปต่อนัสลุน นี่ครับ เบอร์35นะครับ เอาอย่างไรดีเตะขึ้นมาได้โมงออกหลังนะครับ เอาละครับไปต่อครับ เตะขึ้นมาครับจับบอลได้ครับนัสลุนไปแล้วไปแล้วไปแล้วยังไงเปิดไปจับบอลเย่งโอ้โหเรียบร้อยเป็นหมายเลข11นะครับน้องพีครับ ตากาแม่ออกนำ 1-0 ไปต่อครับออตันครับ มาที่น้องฟอร์ด ส่งบอลมาเอาโอ้โหแย่งไวเลยครับตะข้ามแพร่ครับ ถามอย่างไรดีครับเบียดกันไป ไปแล้วจับบอลได้ครับลุยต่อแล้วก็ไปต่อครับทันไหมไม่ทัน ไปต่อครับนี่ครับหวดขึ้นมาครับ เอาละครับทำอย่างไรดีครับ ออก ทุ่มบอลมา ทุ่มผิด ทุ่มบอลมาครับไปต่อครับ ออกไปครับจังหวะนี้ออกข้างนะครับ เบอร์10น้องหมอกครับ ทุ่มบอลมาโมงไปทีหนึ่ง ไปแล้วครับน้องเอาแล้วโอ้โหนี่ครับจะเคลียร์ได้หรือเปล่า ออตัน นี่ครับ มาที่น้องอาร์ต อาร์ตส่งมา ต่อบอลมาน้องพีไปแล้วพีล็อกยิงออกนะครับ ตั้งเตะนะครับ เอาหวดขึ้นมาครับ ลุยต่อครับเอายาโคบุกต่อครับท่าข้ามครับ นี่ครับส่งบอลมาไปต่อครับต่อบอลกันไปมาครับตอนนี้เตะไปแล้วก็โอ้โหพยายามจะโมงครับ แต่ว่าโอ้โหจ่ายแรงไปหน่อยนะครับโมงไม่ขึ้นครับ แต่ขึ้นมาติดครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับเยงเรียบร้อยหมายเลข7น้องอาร์ตนะครับท่าข้ามแพร่หนีต่อครับ2-0เรียกว่าโอ้โห ได้2ประตูอย่างไวเลยย้ำอีกทีนึงนะครับทุกประตูมีความหมายนะครับขอย้ำครับทุกประตูมีความหมายครับเพราะว่าเกิดงูกินหางขึ้นมาเนี่ยนับประตูได้เสียนะครับ ทุกประตูมีความหมายนะครับ ไปต่อครับออตันเตะติดน้องอาร์ตครับไปที่น้องพีส่งมาเบอร์9น้องคิวคิวเบอร์9ครับ คิวเบอร์9มาที่นัทสลุน นัทสลุนส่งมาติดนะครับติดโคนครับ โอ้แน่นอนครับ ฝน พอสนามหญ้าจริงนี่แน่นอนครับเกิดฝนตกขึ้นมานี่แน่นอนครับสนามก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนิดๆนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่การวางแผนนี่คือก็เรียกว่าต้องแก้ไขเฉพาะหน้าเลยละครับคราวนี้ เอาไปต่อครับ นี่ครับจับบอลได้นะครับน้องคิวเบอร์9นะครับไปที่น้องพีจ่ายเผื่อครับนี่ครับจ่ายเผื่อมา ไปต่อครับเอาละครับต่อบอลกันไปมาครับทำอย่างไร ส่งบอลเอาอย่างนะครับ นี่ครับคืนหลังไปต่อบอลกันใหม่นัทสลุน นัทสลุน นัทสลุนเปิดไปออกหลัง เตะขึ้นมาครับไปต่อครับ มาที่น้องพีครับส่งมา เอาละครับลุยต่อครับเบอร์35อันนี้ไม่ได้เขียนมานะครับ เอายังไงเปิดไปอ้าวเยงเรียบร้อยครับเบอร์6น้องสกายครับจากท่าข้ามแพร่ครับ โอ้โห 3-0 แล้วครับตอนนี้ ลุยต่อครับ หวดขึ้นมาพักบอลครับ ไปต่อครับ นี่ครับจับบอลได้นะครับนัทสลุน เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับนัทสลุนครับ ต่อบอลกันไปมาครับตอนนี้ เอาล็อกกันไปมาครับ ล็อกกันไปมา เอาละครับไปแล้วไปแล้วได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเปิดไปแต่ไม่มีเพื่อนซ้ำนะครับ อาร์ตคืนหลัง จับบอลได้คิวเบอร์9ไปที่ ผู้รักษาประตูนะครับ ไปแล้วไปแล้วเอาเจไม่ได้เจ๊งโอ้โห เฉียดไป บอลมาแล้วครับบอลมาแล้วครับ เตะมุมนะครับของ ทุ่งกวาวครับ เตะขึ้นมาเอาอย่างไงดีครับตอนนี้ เอา ไปที่เบอร์35ของท่าข้ามแพร่นะครับ ไปแล้วไปแล้วส่งมาน้องอาร์ตเปิดไปเยงเรียบร้อยเป็นหมายเลข6น้องสกายอีก1ประตูครับ4-0ครับ เอาฮึดหน่อยครับต้องฮึดหน่อยครับสำหรับทุ่งกวาวครับ ไปต่อครับ เอากาดยิงเลยโอ้โหนี่ครับ ออกหลังไปแล้วนะครับไปเตะมุมครับ ไปต่อครับยัง นี่ครับ ออตันครับ ลุยต่อครับ นี่ครับไปแล้วครับจับบอลได้ นี่ครับ เอาหวดเข้าไปยังไงดีไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วก็เอาเคลียร์ได้หรือเปล่า รับบอลครับ ผู้รักษาประตูก็น้องเติ้ลนะครับของทุ่งกวาวนะครับ ออตัน ครับ นี่ครับออกครับ ทุ่มบอลมา ลุยต่อครับเอา จะฮึดกลับมาได้หรือไม่ครับสำหรับทุ่งกวาว FC กุกริกกันอยู่แถวมุมครับ เตะติดครับ ไปต่อครับไปต่อยิงติดครับ เอาไปต่อครับนี่ครับล็อกหลบครับล็อกหลบล็อกหลบโอ้โห หวดเข้าไปออก เอาละครับไปต่อครับ นี่เป็นรุ่น U14 แล้วครับระดับมัธยมต้นนะครับ เอาละครับนี่ครับทางฝั่งของน้องอาร์ตครับ น้องอาร์ตส่งมาไปแล้วไปแล้วเอาเยงไม่เยงเอาน้องอาร์ตส่งบอลมาให้สกายเยงโอ้โหเข้าหน้าต่างครับ เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มเลยครับท่าข้ามแพร่ครับแมตช์นี้ เตะขึ้นมาครับ หวดเข้าไป นี่ครับไปต่อครับ ไปต่อเอาต่อบอลมาต่อบอลมาไปแล้วยิงติดเซฟครับ เอาจะสวนกลับมาได้หรือเปล่าไปเข้าด้านหลังครับฟาวครับ แต่ถึงแม้จะเป็นระดับม.ต้นนะครับแต่ U14 ยังถือว่าเรียกบอลเด็กได้นะครับเพราะว่า อายุไม่ถึง15นะครับยังเรียกว่าบอลเด็กได้อยู่ครับ นี่ครับส่งบอลมาครับ ไปแล้วครับเบียดกันไปครับเบียดกันไปครับเปิดไปแล้วก็ยิงเอาแล้วโอ้โห มาแล้วเขามาแล้วเบอร์56นะครับฉักมงคลครับหมดเวลาสนามหนึ่งครับเป็นอันว่าทุ่งกวาว FC ครับไล่ขึ้นมานะครับตามทางด้านของนะครับไล่อยู่1-4นะครับก็1ประตูเมื่อสักครู่นี้ครับฉักมงคลนะครับไม่ใช่สิครับใช่แล้วครับฉักมงคลเอ๊ะเดี๋ยวนะ ฉัก ชื่อเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจแล้วครับ56หรือ79หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็เป็นเบอร์56นะครับของทุ่งกวาวนะครับแล้วก็ท่าข้ามแพร่นะครับก็ได้ประตูจากน้องสกาย2ประตูนะครับแล้วก็ยังมีน้องพี1ประตูแล้วก็น้องอาร์ตอีก1ประตูครับ ตอนนี้ท่าข้ามแพร่ออกนำ 4-1 เลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าครึ่งหลังจะเป็นยังไงแต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าก่อนหมดครึ่งแรกนี่ทุ่งกวาวได้ประตูคืนมาครับเดี๋ยวมาดูว่าจะมีแรงขึ้นกลับมาได้หรือไม่ครับสำหรับทุ่งกวาวไปกันต่อครับ นี่ครับไปครับไปแล้วเอาโอ้โหแล้วบุกแล้วครับแล้วไปทำฟาวครับ เป็นท่าข้ามได้ฟาวนะครับ เตะขึ้นมาครับ ไปต่อครับนี่ครับ คิวเบอร์9มาที่น้องพี เปิดไปก็รับบอลไว้ได้ครับ น้องเติ้ลนะครับ เอาหวดขึ้นมา นี่ครับเอาแย่งกลับมาได้ครับน้องอาร์ตครับ อาร์ตส่งมาที่เบอร์35ของท่าข้าม ไปต่อครับเปิดไปเจงเฉียด ลุยต่อครับเปิดขึ้นไปครับ โอ้ยติดกันไปมาครับ เอาละครับทุบบอลนะครับทุบบอลมาไปต่ออ้าวทุ่มผิด เป็นบ่อยนะครับ ทุ่มต้องข้ามจะศีรษะนะครับ แล้วก็อย่ายกเท้าด้วยนะครับเป็นบ่อยนะครับทุ่มผิดนะครับ ไปแล้วครับเปิดไปจับบอลยิงติดครับออกข้าง เป็นทุ่มบอลนะครับ ทุ่มบอลมา ไปต่อครับ นี่ครับ ท่าข้ามแพร่ครับเอาเปิดขึ้นไปติดโคนเล็กน้อย นัทสลุนเปิดไปแม่ไม่ได้ลุ้นอะไรครับ ไปต่อครับ ทางฝั่งของทุ่งกวาวครับเปิดขึ้นมาครับเกี่ยวไว้ได้ นี่ครับไปต่อครับ เอาแล้วยังไงดีเปิดไปจับบอลลุยต่อลุยต่อครับน้องอาร์ตส่งมา นี่ครับสกายครับ ไปต่อแล้วยิงติด ลุยต่อโอ้โหกาหวดเลยครับคิวเบอร์9ไปต่อครับ เอาติดโคนครับ มีหยุดเกมนะกรรมการเป่าหยุดเกมครับเป็นฟาวล์นะครับ
แจ้งนะครับทีมในรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปีกับ 12 ปีนะครับที่ต้องลงทำการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็นำบัตรประชาชนมารายงานตัว เหมือนเมื่อวานนะครับ แล้วก็ในส่วนของรอบรองชนะเลิศนะครับจะเดินลงสนามพร้อมกันทั้ง2คู่นะครับ
เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับไปต่อครับ ไปครับ ลุยต่อครับ เสียบไปครับ โอ้โหติดครับ นี่ครับเตะขึ้นมาครับได้โมงแล้วก็เอา โอ้ย นิดเดียวนิดเดียวครับน้องอาร์ต ลุยต่อครับ นี่ครับต่อบอลมา อ้าวโชกไวโชกไวโอ้โหโชกไวโชกไวครับทางการแพร่ยิงติดครับแล้วก็โอ้โหเฉียดเสาไปครับ ยังได้ลุยต่อนะครับท่าข้ามแพร่นะครับเตะมุมครับ เตะขึ้นมาครับไม่ได้ครับ นี่ครับอยากคงลุยต่อครับท่าข้ามแพร่ครับ อ้าวอ๋อครับ ทุ่มบอลมา นี่ครับ ท่าข้ามแพร่ครับไปต่อครับ ไปแล้วไปแล้วเอาพลาดไป เตะขึ้นมาครับ จับบอลได้ครับน้องพีแย่งคืนกลับมาเบอร์56ทุกวาวเอ้าแล้วแย่งคืนกันไปมาครับตอนนี้ ไปที่นัสลุนส่งมาที่สกายสกายไปต่อสกายสกายไปแล้วส่งบอลมาที่สกายเปิดไปจับบอลหาบอลไม่เจอแล้วก็ยังไงยิงไปอีกโอ้โห เซฟไม่ได้ครับน้องเติ้ล หวดขึ้นมาครับ เอายังไงดีครับตอนนี้ ไปต่อครับ ไปแล้วครับสกายเปิดไปแล้วจิกไปไหนแล้วครับโอ้โห ยังไม่ตรงกรอบครับ เอาบอล โอ้โหพยายามวิ่งเลย เด็กเก็บบอลนะครับ มาเลยครับบอลมาเลยครับ โอเคครับ ก็ฝากช่องทางในการติดตามชมการถ่ายทอดสดด้วยนะครับเหมือนเดิมครับ2ช่องทางนี้กันนะครับช่องทางที่1คือ Facebook PKP Sport ครับแล้วก็ช่องทางหนึ่งคือของ BEWZONE Channel นะครับ2ช่องทางนี้ติดตามได้ครับไลฟ์สดสนาม1นะครับก็ คู่ขนานกันไปครับสะดวกช่องทางไหนติดตามได้ครับส่วนตากล้องวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ2ช่องด้วยกันนะครับ One Hand Photo ของพี่เคนแล้วก็คนหลังกล้องนะครับอีก1ช่องนะครับไปดูได้ครับ เอาละครับ เตะมุมครับ เตะมุมมาอุ้ยเฉียดครับเฉียด เอาละครับไปต่อครับทางฝั่งของทุ่งกวาวครับ ไปต่อครับทุ่งกวาว ได้ฟาวครับไป ขัดขวางการเล่นนะครับ คู่ต่อไปทั้ง4ทีมเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยนะครับยังเป็นรุ่น U14 อยู่นะครับก่อนจะเข้าสู่รอบรองนะครับคู่ต่อไป U14 นะครับสนาม1สาย B ครับเอเลียนกับกอรี่ CTA นะครับเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยส่วนสนามที่2กอรี่ CTB กับนานิรัตน์จังหวัดแพร่เตรียมตัวให้พร้อมครับเชิญทั้ง4ทีมเตรียมตัวความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยครับ อีกอึดใจเดียวครับ เดี๋ยวก็จะได้ติดตามกันนะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับ ที่เราค้างกันไว้เมื่อวานนี้นะครับกับการแข่งขันในรุ่น U10 และ U12 นะครับวันนี้เราก็จะได้ติดตามกันในรอบรองแล้วก็รอบชิงนะครับซึ่งวันนี้จะได้บทสรุปทั้งหมดเลยครับทั้ง4รุ่นเลยนะครับวันนี้วันสุดท้ายของการแข่งขันนะครับ ทุ่มผิด ทุ่มบอลมา ไปต่อครับติดโคนครับ นัสรุนเปิดไปเอารับบอลไม่ได้ครับ ลุยต่อครับ ไปครับไปแล้วไปแล้วยิงติดครับติดเซฟ เปิดขึ้นไปครับผ่านไปครับ ออกข้างครับได้ทุ่มบอลครับถ้าข้ามแพร่ เตะขึ้นมาครับไปต่อครับ
น้องๆบอลบอย3คนที่อยู่โซนนี้สนาม2บอลบอยบอลบอยท่าข้าม
ออกครับ
บอลบอยท่าข้ามแบ่งมาฝั่งนี้คนหนึ่ง หิ้วเก้าอี้มาไปกองกันอ้อนเยาะทำไม3คน
เอาละครับตอนนี้ก็
แบ่งมานั่งฝั่งนี้คนหนึ่ง
ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับดูสิว่า
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
จะทำอย่างไรโอ้โหแต่ว่าก็ต้องยอมรับฝีมือครับถ้าข้ามแพ้นี้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ นี่ครับไปแล้วครับเบอร์15นะครับน้องคิว15นะครับ คิวมี3คนเลยครับทีมนี้นี่ครับ นัสรุนครับเปิดไปคิวเบอร์9คิวเบอร์9โดนแย่งบอลไป ไปต่อครับ ออกครับทุ่มบอล ทุ่มบอลมาไปต่อครับ ออกครับบุกต่อครับทุ่งกวาว ลุยต่อครับยิงติดครับออกหลังเตะมุม เตะมุมนะครับของทุ่งกวาวครับ ผ่านไปครับ ยังได้บุกต่อครับทุ่งกวาวครับ ทุ่มบอลมา เอาจากไอดีครับ โอ้โห สนามหนึ่งหมดเวลา ไปนั้นว่าท่าข้ามแพร่ก็เอาชนะทุ่งกวาวเอซีไป4-1ครับ